เก็บมะละกอสุกเด้พี่น้อง ฟืบ <laughs> เอาถึงบ่
เอาถึงบ่ เอ้ยเชีย เอามา
เฮ้ย
ใหญ่มาก เหลืออีกหน่วยหนึ่ง เหลืออีกหน่วยหนึ่ง
บ่มีมือแล้ว เขียว สิพาไปไสเดี๋ยวนี้ ฮะ ไปตัดกล้วย คอยลูก มันมื่นน่ะ เห็นบ่ มื่นมันแตกตัว คอยดิ กล้วยอยู่ไส บักหลาคือจาก เฮ้ย สิมาตัดกล้วยอยู่นี่เนาะ ตัดกล้วยอยู่สวนบักถั่วนี่บ่ ดิ เอางัว งัวมันบ่เข้ามาบ่ งัวหรือหยัง บ่แม่น งาไม้ตาย <laughs>
มาหยัง เขามา
ใส่กล้วยแล้วบ่
กล้วยสุกสองหวีแล้ว สองหน่วยแล้วบ่
มาพี่ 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 ไว
<laughs> มาพี่ไวๆ ซะบ่ลูก มาพี่ไวๆ ใส่กล้วยบ่เห็นมี
เกี่ยวไหน เกี่ยวไหน
ใส่กล้วยเดี๋ยวนี้ <laughs> กล้วยอยู่ไสติ
ไปดูไก่ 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 ไปดูไก่
บ่มีเด้ล่ะเธอ
กล้วย
ตัดกล้วย เอาคือเอาถิ่ม ปีกล้วย ปีกล้วย
นี่ทำไม
เอาบ่มีเด้ล่ะกล้วย ไหน เห็นล่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้สุกอีหลี กล้วยสุกจ้ากล้วยสุกจ้าพี่น้อง เอาบ่ถึงดอก เดี๋ยวคือมาตัดต้นมันจ้ะ
ไม่ขับป้า
ไปไป
ยับมายับมา
ไปไปนี่จับหัวนี่
กล้วยสิทับหัว
ถอยไป
ไปเอาไปก่อนกล้วยสิทับหัวลูก
ถอยอีกถอยไปพูดนะไปพูด เอออยู่หันละอยู่หันละ
ยืนอยู่นั่นล่ะลูก
อยู่หันละ
ตัดต้นลงมาก่อน เอาบ่ถึงมันสูงหลาย ลมแบบแห้ง เข้าหน้าหนาวแล้วจ้า ไผเฮ็ดหยังนั่นไผเฮ็ดหยังนั่น ไผเฮ็ดหยังอยู่หลังกกล้วยนั่นวะ เขียวเฮ็ดหยังจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวมันถือหัวนะลูก มันคล้องกันเด้
ป้ามานี่ป้า
ไปเมื่อไปเมื่อปะ
มาพี่มาพี่
ไปทางพูดลูกไปทางพูด
นี่ไปด้วยนี่ โอ้ยสุดสัก
ให้ดู
ถูก
ให้ดูเดี๋ยว
สุดแล้ว
นายได้ยังมากิน
ให้ไป
ใส่หันมาเบิ่งดูล่ะ
เดี๋ยวก่อน
อันแล้วก้อย
ไว้ไว้
ว่ากับบ่ทอง <laughs> แม่มาหยังแม่มาหยัง เฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดหยัง
ไม่เก็บอีตู
เก็บอีตู เก็บอีตูสมลูดมเบิ่งพร้อม มือบ่ล้างกันนะ มือก็บ่ล้าง แซ่บบ่ เล่นขี้ดินนะมือบ่ล้างเบิ่ง หมูโลกโลกอยู่ หันหน้ามา หันหน้ามากินให้เบิ่งเนี่ย กินให้เบิ่งเนี่ย โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้ <laughs> ไปเบิ่งอ้ายไถนาปะ เบิ่งอ้ายไถนาปะ คุณอ้ายไถนาอยู่พู้น
อายุจะเริ่ม
เออไอ้นู่นเกือบล้ม ไปไส อย่าไปไกลรถอ้ายเด้อ เกี้ยวไปเก็บผักแม่เนาะ นั่นนั่งลงล่ะ ไปเก็บผักแม่ละเนาะ นั่นลักเก็บผักแม่แล้ว ลามาเก็บผักสำบ่ลูก ค่อยไปค่อยไป มาพี่ มาพี่ลูกเร็ว
มี หนึ่งหนึ่ง
<laughs> มือไผได้หน่อยนะ
วิวลงดิ ว่าไง
ไอไทยดิ
ไปไหน ไปไหน ได้เจ้าเนื้อ
<laughs>
ไหนก็โก
ตั้งใจตื่นเบิด
เขา ก็เนี่ยไปหาหนี
มันก็สิเงียบวะ
ไปเขา
แล้วไปซ้ำ ก็งูกันเด้
อันนี้อายแล้วปิดลงมาเลย
ว่าบ่ถูก
อันนี้สูงบางหลายหนึ่ง
คนงามดีงามอยู่
เจ๊
มาบี้เทิงอยู่ได้หรอ
ดีงามก็จะเอาอยู่เหรอ
ไอ้คิวปิดกินแล้วมาหัน